หมอตกใจเหรียญติดอยู่ในจมูกชายหลังลืมไว้นานกว่า ห้าสิบสาม ปี ได้มีชายชาวรัสเซียรายหนึ่งวัย ห้าสิบเก้า ปี รู้สึกหายใจไม่สะดวก จึงรีบไปพบแพทย์เพื่อให้วินิจฉัยอาการให้ โดยเขาเล่าอาการให้แพทย์ฟังว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรอุดตันที่รูจมูกด้านขวาตลอดเวลา แพทย์จึงทำการสแกนเพื่อหาสาเหตุ แล้วต้องตกใจเมื่อพบสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่ติดอยู่ที่รูจมูกของเขา มองดูดีๆก็พบว่าเป็นเหรียญ ซึ่งคาดว่าน่าจะติดอยู่ในจมูกมาเป็นเวลานาน พอรอบๆมีนิ่วก่ออยู่เต็มไปหมด แพทย์จึงตัดสินใจทำการผ่าตัดแบบส่องกล้องเพื่อนำมันออกมา หลังจากผ่าตัดเขาได้เล่าว่าเหรียญนี้เกิดจากความซนในวัยเด็กตอนที่อายุ หก ขวบ ที่กำลังแคะกระปุกออมสินอยู่ ได้คิดพิเรนนำเหรียญมายัดใส่จมูก โชคร้ายมันติดอยู่ที่จมูกของเขา ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถนำออกมาได้ เขาไม่กล้าบอกแม่ เพราะท่านเป็นคนที่เข้มงวดมาก จึงเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่ได้บอกกับใคร เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก็ลืมเรื่องนี้ไป เหรียญจึงติดอยู่ในจมูกเขาเป็นเวลานานถึง ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเหรียญที่ถูกนำออกมาเป็นเหรียญเพนนี โดยเหรียญชนิดนี้ไม่ได้ใช้ในรัสเซียแล้ว ตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เรียกได้ว่าเป็นการลืมที่ยาวนานจริงๆแล้วค่ะ